รีวิวรุ่นใหม่ เครื่องสีข้าวตะแกรงร่อนโยกใหญ่สามชั้น ตราสิงห์ทอง คัดแยกข้าวสามทาง พร้อมระบบร่อนดอกหญ้าออกให้หมด สีรอบเดียวได้เม็ดสวย หุงได้เลย
อีกทั้งบดอาหารสัตว์ บดแกบบดลำ บดข้าวโพด บดถั่วเขียว บดถั่วลิสง บดถั่วเหลือง บดพริก ได้หลายชนิดเลยนะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ แค่สับสวิตช์ไปทางด้านฝั่งสีข้าว แล้วก็ดึงลิ้นออก ข้าวก็จะไหลลงทันทีนะครับ ดูได้เลยครับ และรุ่นนี้สีข้าวเร็วมากๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมงเลยเด้อ รุ่นใหม่ล่าสุด จะมีระบบปรับความขาวได้ สิบ ระดับ และฟังก์ชันใหม่ ตะแกรงโยกใหญ่พิเศษ สาม ชั้น โยกสิ่งเจือปนออกให้หมด เยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับ และสีรอบเดียวหุงได้เลย ได้ข้าวสวยเลยเด้อ ข้าวที่สีออกมาจะแยกได้สามทาง เป็นข้าวหนึ่ง ข้าวสวยเต็มเม็ด ข้าวที่สีออกมาสวยมากๆ ยอดเยี่ยมมากๆเลยเด้อ ต่อมาแยกข้าวสองได้ออกมาต่างหากเลยนะครับ และสุดท้ายแยกปลายข้าวสิ่งเจือปนและดอกหญ้าจะออกมาช่องที่สาม แยกกันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เสียบปลั๊กใช้ไฟบ้านได้เลย รุ่นใหม่ประหยัดไฟ สี่ บาทต่อชั่วโมง ประหยัดสุดๆเลยนะครับ ใบมีดฝั่งบดชุดใหม่แข็งแรงทนทานกว่าเดิม คุณภาพเยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับ และมาพร้อมกับมอเตอร์แท้สามแรงเต็มเดินเต็มกำลัง ต่อไปเราจะเป็นฝั่งบดกันนะครับ ใช้งานง่าย แค่สับสวิตช์ไปทางด้านฝั่งบด เรามาดูกันเลยนะครับว่าบดแล้วจะเป็นอย่างไร แทมแทมแทมบดลำหยาบเป็นลำอ่อน เป็นอาหารสัตว์ เพื่อเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ดได้เลยนะครับ ต่อไปบดข้าวโพด ใครเลี้ยงไก่ จัดไปเลยนะครับ ต่อไปบดถั่วเขียวนะครับ อ่า มาดูกันเลยนะเป็นยังไงบ้าง รุ่นใหม่สามารถปรับความละเอียดหรือหยาบโดยการเปลี่ยนตะแกรงได้ด้วยนะครับ ถั่วลิสงก็บดได้จัดมาเลย อ่า ดูได้เลยนะครับ ถั่วเหลืองก็ตามมา ก็บดได้เช่นกันนะครับ สบายสบาย หรืออยากบดพริกเอาไว้กินเองก็จัดไปเลยจ้า คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม รุ่นใหม่ เครื่องสีข้าวตะแกรงร่อนโยกใหญ่สามชั้น ตราสิงห์ทอง สีข้าวกินเองที่บ้านได้ง่ายๆ แพ็คขายได้กำไร แถมได้อาหารสัตว์มาเลี้ยงฟรีๆด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพี่น้องที่สนใจ ราคาโปรโมชั่นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ย้ำอีกครั้งนะครับ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สำหรับ สามสิบ คนแรกเท่านั้น และพิเศษสุดๆสำหรับพี่น้องที่สนใจสั่งซื้อในวันนี้ ย้ำวันนี้เท่านั้นนะครับ จะได้รับของแถมพิเศษแถมเพิ่มให้ฟรีคือ ตะแกรงบดหยาบมูลค่า เก้าร้อยแปดสิบ บาท แถมให้ฟรี ย้ำ ต้องทันสิทธิ์วันนี้เท่านั้นนะครับ สั่งซื้อโทรด่วน ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เก้า ย้ำ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เก้า เบอร์เดียวเท่านั้น ของแถมมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลยนะครับ